ถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวขอเสียง พร้อมกันหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วด้วยถ้าอย่างนั้นขอเสียงกรี๊ดนะคะ อ๋อ หนุ่มหล่อของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Tono มองหน้าดิฉันด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นมองแต่แฟนคลับนะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างแฟนคลับมารอรับไวตามิลบิ๊กนะคะกับ Tono เนี่ยเยอะมากๆเลยรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับที่ได้มาเจอทุกคนกินก่อนเด้อ ร้อนนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆที่มากันในวันนี้แล้วก็ทักทายทุกคนด้วยนะครับที่เจอกันในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
เอากรี๊ดหน่อยได้ไหมคะกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย อ่าให้แบบรู้สึกสดชื่นหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว Tono จะมาแจกด้วยแต่ก่อนที่จะไปชวนเขาดื่มนะไวตามิลบิ๊ก Tono ได้ชิมหรือยังคะ
ชิมแล้วครับชิมแล้ว
ชิมแล้วเหรอไม่เชื่อ แน่ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชิมเร็วไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกรอบหนึ่งหลายๆคนกำลังอยากเห็น Tono เพราะว่าแค่ดูดเนี่ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ้าวพร้อมไหมหนึ่งสองสาม ขอเพลงเลยทีเดียว อ่า
พี่ครับผมเขินมากกับการกินไวตามิลครั้งนี้ครับ
Tono ค่ะแค่ Tono หายใจเขาก็กรี๊ดกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วค่ะ อ่าสดชื่นนะคะ นี่เลยค่ะนะคะขอบคุณมากเลยนะคะให้ Tono ได้เห็นนะคะถึงความสดชื่นค่ะตรงนี้นะและก็เดี๋ยว Tono นะคะจะมามอบนะคะไวตามิลบิ๊กนะคะให้กับแฟนคลับด้วยนะคะแล้วก็ทุกท่านค่ะที่อยู่ที่บริเวณหน้าตึก ซี พี Tower แห่งนี้ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามีแขกคนพิเศษนะคะที่จะขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณธรรมศักดิ์กิตติมาพรกรรมการผู้จัดการบริษัทกรีนสปอร์ตจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ
สบายดีครับ
เอาเลยค่ะนะคะและก็ต้องขอรบกวนนะคะสัมภาษณ์น้องเลยนะคะให้พูดถึงไวตามิลบิ๊กนะคะสูตรข้าวบาเล่และมอลต์ค่ะว่าทำไมถึงมาเป็นไวตามิลบิ๊กสูตรนี้ค่ะ
ก็เป็นสูตรใหม่นะครับสำหรับคนไทยนะครับก็เป็นนมถั่วเหลืองผสมข้าวบาเล่และมอลต์เพราะว่าเราเรารู้ว่าข้าวบาเล่และมอลต์เนี่ยมันทำให้น้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยหอมแล้วก็อร่อยมากขึ้นครับแล้วก็มีเรื่องของขนาด สามร้อยสามสิบซีซี ซึ่งใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะครับใหญ่ที่สุดในเมืองไทยตอนนี้ท่านกินแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยครับแทนมื้ออาหารได้นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับหนึ่งท่านนะคะขอบคุณค่ะ
เราลองลองชิมกันดูหรือยังครับ เดี๋ยวเอาไปให้นะ
อ่าอดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะสักครู่แล้วก็ดิฉันขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะคุณจรัสพงษ์หุตะสิงห์นะคะผู้อำนวยการสายงานขายบริษัทกรีนสปอร์ตจำกัดค่ะขอเรียนเชิญ